วันนี้ก้อยพาทุกท่านมาที่ A Space สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด มาดูคอนโดให้เช่า เนื้อที่อยู่ที่ สามสิบห้า ตารางเมตร เป็นคอนโดที่อยู่บนชั้น สาม วิวสระว่ายน้ำ ทำเลของโครงการจะตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด หรืออ่อนนุช การเดินทางเข้าออกโครงการสามารถเลือกได้สองเส้นทาง จะเข้าจากสุขุมวิทหรือจะเข้าจากศรีนครินทร์ก็ได้ สำหรับรถไฟฟ้าใกล้สุดก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าอ่อนนุชที่อยู่ตรงถนนสุขุมวิท ห่างจากโครงการแค่ประมาณ ห้า กิโลเมตรเท่านั้น การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ตอนนี้อยู่กับ Koy My property Pro ที่ A Space สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ สำหรับวันนี้เรามาดูคอนโดให้เช่ากันบ้างนะคะ ตรงนี้อยู่บนเนื้อที่ สามสิบห้า ตารางเมตรนะคะ อยู่ที่ชั้น สาม มองเห็นวิวสระว่ายน้ำ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆของ A Space สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด ห้องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เชิญเลยค่ะ
และห้องนี้ก็คือห้องแบบ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ห้องนี้จะอยู่ที่ขนาด สามสิบห้า ตารางเมตร เข้ามาภายในห้องก็จะเจอส่วนที่เป็นครัวอันดับแรกเลยค่ะ ส่วนของ living จะอยู่ถัดไปภายในห้อง ซึ่งจะอยู่ติดกับบริเวณพื้นที่ของระเบียง ระเบียงก็จะสามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำได้นะคะ มุมที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือมุมวางโซฟา และก็เป็นทางออกไปยังระเบียง ในส่วนของด้านหลังโซฟาเป็นประตูบานเลื่อน สามารถเปิดปิดได้จากห้องนอน ทำให้ห้องดูโปร่งเวลาเปิดนะคะ สำหรับคอนโดห้องนี้เป็นคอนโดที่พร้อมให้เช่า เฟอร์นิเจอร์ครบ มีขนาด สามสิบห้า ตารางเมตร หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อนัดหมายเข้ามาเยี่ยมชมได้ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ก้อยขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ บริเวณขวามือจะเป็น built-in ครัวนะคะ แล้วก็จะมีเตาไฟฟ้า พร้อมทั้งตู้เก็บอุปกรณ์ต่างๆ มีตู้เย็นให้ด้วย ขยับมาอีกมุมหนึ่งใกล้ๆประตูจะเป็นตู้เก็บรองเท้า เพื่อจัดเก็บไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ขยับเข้ามาจะเป็นในส่วนของห้องน้ำ ภายในห้องน้ำจะมีส่วนของที่ล้างมือและก็สุขภัณฑ์ จะเป็นการใช้สุขภัณฑ์ American Standard ในส่วนนี้นะคะก็จะมีพื้นที่สำหรับอาบน้ำแยกต่างหาก มีเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานค่ะ นี่ก็คือบริเวณอ่างล้างมือ พร้อมบานกระจกขนาดใหญ่ ขยับมาอีกห้องหนึ่งก็คือบริเวณพื้นที่ของห้องนอน เปิดประตูเข้ามาเราจะเจอกับเตียงขนาดใหญ่ และก็พื้นที่ตรงนี้นะคะ จะมีผ้าม่าน แล้วก็ติดตั้งแอร์ให้ด้วยหนึ่งตัว พื้นที่บริเวณมุมขวามือนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้า ในส่วนหน้าต่างของบริเวณห้องนอนจะเป็นบานเลื่อนกรอบอลูมิเนียมสีขาว ตรงนี้นะคะ มองลงไปด้านล่างจะเห็นวิวสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำที่เรามองเห็นอยู่นี้จะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำที่อยู่ระหว่างอาคาร G กับอาคาร H ทำเลที่ตั้งของโครงการนี้จะอยู่บนถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด หรือว่าอ่อนนุช อยู่ระหว่างถนนสุขุมวิทและก็ถนนศรีนครินทร์ ที่ตั้งโครงการจะอยู่ใกล้กับถนนศรีนครินทร์มากกว่า อยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตร การเดินทางเข้าออกโครงการเลือกได้สองเส้นทาง ไม่ว่าจะจากสุขุมวิทหรือว่าจะศรีนครินทร์ก็ได้ แต่ถ้าอยู่บนถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด ก็มีทางลัด สามารถเข้าออกไปยังพัฒนาการ และก็พระรามเก้าได้อีกนะคะ สถานีรถไฟฟ้าที่ใกล้สุดของที่นี่ก็จะเป็นสถานีอ่อนนุช ตรงนี้นะคะ ห่างจากโครงการประมาณ ห้า กิโลเมตรเท่านั้น
และนี่ก็คือคอนโด A Space สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหาคอนโดให้เช่าอยู่ ก็สามารถติดต่อนัดหมายเข้ามาดูห้องได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ก้อยขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ ส่วนท่านไหนต้องการฝากขายบ้านที่ดินคอนโด หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทในเขตของกรุงเทพปริมณฑลนะคะ ก็ติดต่อนัดหมายก้อยเข้ามาได้ตามเบอร์เดียวกันนี้ค่ะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ก้อยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม Koy My property Pro ด้วยนะคะ ก้อยจะพาไปชมทรัพย์สวยๆแบบนี้อีกนะคะ แล้วเรามาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ